จริงเหรอครับ
จ้า
แล้วอาชีพเลี้ยงไหมหมาหรือคน
พี่อย่าพูดอย่างนี้
อาชีพเลี้ยงไหมหรือหมาหรือคน
หนูอยากอาย
รู้ไปเลยนะ
หนูอยากอาย
ก็อย่างนั้นพี่ถามหน่อย มาโรงเรียนยังไงแต่งตัวไม่เรียบร้อยทำไมใส่ถุงผ้ามาข้างเดียวอย่างนั้นน่ะ
เอาตอนแรกมันครบสองกิ่งอยู่
แล้วมันเป็นแค่ข้างนึงอ่ะ
ไปรอเข้าห้องน้ำคนมาหลายหนูเลยถอดเสื้อดากค่ะ
พี่ไปแบบพี่ไปก่อนมองภาพไม่ออกเลยไปแล้วเด้อ
เราชวนคุยก็ไม่อยากคุยกับเราโทรหาเพื่อนสาวดีกว่า
มามาฟูอีหามึงเลิกภาพแบบกูสามา เร็วๆชักชารำไรว่าได้งานซ้ำกูแล้วกูจะบอกให้ตาแจ้ง
ฮัลโหล เอ้า
ฮัลโหล
มึงอยู่ไหนเทนนี่
เออกูเพิ่งออกจากห้องมา
ที่ครูทำไมสอนกันเลยมึงจะรับปริญญาเดือนหน้านี่เหรอ
เออนะคุณพ่อบอกว่าแม่ว่าจะเป็นครู
โอ้ยกูก็ไม่ได้อยากเรียนโรงเรียนนี้หรอกถ้าป้ากูไม่เป็นผอ.กูไม่มาเรียนซ้ำ
กูเข้าใจมึงอยู่
เออ มึงอยู่ไหนตอนนี้กูมีเรื่องกับเมาให้มึงฟัง
เออกูก็เพิ่งออกจากห้องมาเนี่ยมึงอยู่ไหนนี่
กูอยู่นี่อยู่หน้าอาคารนี่แหละตอนนี้เขาสากันแตกตึ้มๆอยู่ทั่วโรงเรียนเลย
เออ ว่า
เขาสาว่าอีผู้ห้องมึงมันไปได้กันกับบักติงลี่แล้วอยู่โรงอาหาร
จริงเหรอ
เออกูไม่อยากพูดกูไม่อยากพูดใส่ไข่ใส่สีมันเลยมึงอยู่ไหนมากูจะเมาสู่ฟัง
เอออยู่พูดมันอยู่กับกูนี่แหละเดี๋ยวกูพาไป
เออ
ถามมันเลยแล้วไปพ่อมันมา
เออมามึงเข้ามาไม่เป็นอย่างมาสัญญา
อีห่ามึง
ป้าเพื่อนสาว
เออ
มึงยังไงทำไมเหมือนหนูหินจังเลย
อีห่าเพิ่งตัดผมสดสดร้อนๆนี่นี่นกปลาก็ตัดให้
นี่เหลืออีกปุ๊กอ่ะ
เออนี่ละ
รู้แต่งตัวปานนอกปานนอกแต่กางเกงแดงเหมือนเตรียมอนุบาลเลยเนาะไม่ไฮโซเหมือนเราเลย ชุดใหม่รองเท้าใหม่ๆทุกอย่างเลยลงทุน1,300วันนี้
เบิกได้ปะ
เบิกไม่ได้
ก็จะเบิกก็ได้
พ่อบอกว่ามันเป็นหน้าที่ต้องทำ ถ้ากูเปลี่ยนอีกเลยเด้อ ถ้ากูเรียนใกล้ๆเนี่ยเนาะ
เป็นยัง
หามึงยังไม่ได้ลงทุนเรียนอย่างอื่น
เดี๋ยวกูจะบอกก่อนลงทุนแต่ห้องสองคนเลย
ไปถามพี่ปุ๊กดูสิ
ฮะ
ถามมันดูว่ามันได้กับพี่จิงลี่ยังไง
ไอ้ฟอน มึงไม่ได้กับบักติลี่ตะเหอะมึงก็เป็นข่าวแห้งแผล
ครั้งเดียว
กูที่มึงร้องดังๆนั่นเหรอ
มึงคือหูว่ามันห้องดังๆมึงมันห้องที่ไหนเอา
ไม่รู้ยังกูไปจอบฟังมา
หาอย่างพ่อมึง
มาเร็วๆกูจะพาไปจอบดูพี่จิงลี่อยู่โรงอาหาร
ป้า จะพาไปดูน้องพี่ติงลี่
กูเห็นอยู่พี่จิงลี่หล่อหล่อ
หล่อจริงๆ
มึงไปเห็นยังไง
เอาอีห่ามึงเขาถ่ายรูปล็อกโซ่เที่ยวเลยเดี๋ยวมึงไปเห็นดิมือบ้านมือก้อนนี่ป้าดคนพี่จิงลี่ไม่เห็นอ้างงานอยู่
โพสต์ยังตรงนี้
คนกิตาเล่
นี่ หามา
จะบอก ถ้าพี่ติ๊งเล่นไม่หล่อไม่ได้กูหรอก
ไอ้ตากูแซ่บ
โอ้ยเจ้ากระจะเป็นใส่ข่อยโคข่อยโคเนาะใส่มาใส่ใส่เอาใส่เอา
เอา
ใส่อย่างใส่โคตรโค
มึงเป็นลูกกูก็จะมึงเป็นเมียกูตีขี่ขาเขา บอกให้เจ้าตั้งงานไม่ได้ขายไม่ได้ขายแมงตีสองเลย
ใส่เอาใส่เอาใส่เอาใส่อย่างโคตรโคโคตรเพลอเสือ
ไม่ได้ไม่ใช่ผมที่นี่ไม่ใช่ มึงไปทายพ่อแม่ไม่เห็นบักกว่ามึงวันนี้
ติ๊กตอกแม่
ติ๊กตอกติ๊กแตกเรียกงูชักหรอก
กระดาวติ๊กตอกเนาะเฮ็ดได้เสร็จ
กระดาวติ๊กตอกไงเพราะมีเมียจะกดต้องทำเป็นผู้เดียวเป็นหาพ่อหาแม่มึงอย่าง
เนี่ย
ตั้งงานถึงรีเพจกันเลย เฮ้ยกูไม่ได้เห็นหน้าพ่อตีไง
เขาก็จะพูดให้กันผู้ใดเป็นพ่อข่อยผู้ใดเป็นพ่อข่อยผู้ใดพ่อข่อย
กูกับกูคือกันกูจะคุยกับมันเป็นผัวกูไม่เป็นผัวกู
ไม่เป็นตัวผสมเทียมคือม้วนนี่แม่
ให้กันเราเด้อบัด
ผสมเทียมพอกูเป็นไม่สักการ ตั้งร้านขึ้นตั้งร้านขึ้นได้ลูกค้าใช่ไหมนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะปวดสมองนะมึงเฮ็ดดีๆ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 
เอาไปน้ำเหม็นอะไรกันตัว
โอ้ยอยากฟอกงานเลยเนาะ ขายตังค์จ้างมึงมาหาพ่ออันดิ
เตาแก๊สเตาแก๊ส
โอ้ย มึงก็สิหาแดกไงผลบด
เอากันสิละเนาะ
ตอนนี้วิเศษถึงกูมึงคนเอาตีเดี๋ยวกูมึงคนเอาตี
นี่แหละนี่แหละ เรียกสนิท
จ้าตะหลิวค่ะลูกแม่ขอโทษแม่ผีแดง ยังอีกวะนี่
ทำเร็วๆหน่อยแม่ด่านะไม่
นี่อย่างนี้เอามาอย่างนี้
มาตัวนะกูว่างให้ลูกค้าบ้างมาตัวจะพอ ไปไปไปนี่ไปหาไอ้ทุกคนเนี่ย เท่านี้ มึงแทงขาพอหาเมียมึงเหรอ
เต้นตีกลองแม่กระดาวตีกลองแม่แม่
อธิดาพูดดาพูดดอกติ๊กตอกติ๊กแดงอีหยัง
บดบด เอาไม่เดี๋ยวเลย
เป็นอย่าง
นี่
แม่แม่
เอาไปทำยังไง
แม่เบาหวานขึ้นตี
เบาหวานขึ้นพร้อมที่กูจะติ๊กตอกกับเขา
เอาตามละเนาะ
คนอีผากนอนใส่มึงได้เนาะ
เขาไปเห็นซากว่าสั่น
แซกกันไหนกูเต้นโอ้ยเจ็บกรอบข้อกูเป็นข้อกู้ขี่ขาเขา
มันเป็นนั้นก็คอยได้ก้อยเลยนะมันไหน
ทันไปเห็นเรียนกันไป
น้องเป็นสาวหมอยบอกยังบ่ทันได้บอกยังบ่ทันได้ทอง น้องเป็นสาวหมอยอ่อนได้แค่นอนตะแคงยามแรงถอนหมอยจะมีชายใดไทยได้ถอนซอยจะมีชายใดไทยได้ถอนซอยพัดน้องหมอยอ่อนเหมือนนกอ่อนมา อาบาดีบีฮีทอกันตา ทำไมที่กูต้องเองเนี่ย หนาวลมห่มรัก
รอหน้าขำยาน
ที่เปรตของกูไปกิน สตรีคือศัตรูสัตว์มีรูคือสตรี สตรีมีสองกีบเอาไว้หนีบของศัตรู ศัตรูมีหนึ่งแท่งเอาไว้แทงของสตรี สตรีบอกว่าดีขออีกทีพี่ศัตรู
ขอเสียงคนโสดได้แล้ว ขอเสียงคนหน้าตาดี ขอหน้าตาดีแล้วก็ต้องมีคนขี้เหร่ส่งเสียง ขี้เหร่แต่มีสามีดีกว่าหน้าตาดีๆไม่มีใครเอา
แม่ละพ่อ
เป็นกระเทยใครไม่เคยลองดูไหม
แม่
ร่างเป็นชายแต่หัวใจเป็นผู้หญิง
จ้า
ไม่กลิ้งหลอกไม่หลอกลวงพูดความจริง
จ้า
ตูดก็สิ่งหญิงแทนได้จ่ายแพงกว่าทำไม อัญชนีมีมากกว่ากระเทยแต่หล่อนเฉยทำหญิงและโอหัง ชายพูดด้วยทำเป็นหลับตาสักชายเลยเอาข้างหลังกระเทยแทน
มึงเอ้ย กูวางมึงจะเป็นกระเทย วันนี้เวทีแคบแคบทีแคบแคบจ้า หนูอยู่ไกลหาดพอสำรานสีใสค่ะ อยู่กี่
เดี๋ยวว่าหนูถอยเดี๋ยวว่ามึง
ไม่ค่อยหนูที่ว่าอย่างกู
เอาท่านพอออกเปลี่ยนไปเนาะ
จ้าพอออกเปลี่ยนไป
สวัสดีค่ะท่านพ่อ
สวัสดีจ้า
หาเพื่อนมาสวยเถอะหนู
เพื่อนนี่ยังก็ให้สุดเกียรติสุดกูนะผอผอวีวี
พ่อตี
จ้า
อุ้ยแม่ผู้เผาหมู่บ้านวะนี่
เอาพ่อมึง
แม่จะว่าพออถอดแม่สอบใดเรียนว่าหนู
ปากคือแม่มึงขับรถอีมาเนี่ยก็ได้ เลี้ยงแกหนู
อุ้ย ว่าเป็นใบประกาศที่เขียนไว้ที่ข้างท่าที่ยิง อุ้ย
มึงก็บอกพอดีพอ
เป็นอากาศไปหาสอนลูกเขา
เป็นหยัง
เพื่อจะพึ่งไปหนาแต่มึงหนาเลยเพียง ตายตายเป็นจังไหนที่ว่าในยุคค้าบากงอาหารกันท่านไปหลายแท้
มึงว่าไปปอบ
บางครั้งหลังที่นี่มือลูกเขาขาดน่ะนะ
เอาแม่ ว้าวจะหาจะเรียนติดคุกที่ปอบเนี่ย ฮะพ่อ อารมณ์เสีย
พ่อใหญ่ไปไหนครับ
ไม่ใช่พ่อมึงดิ อบรมลูกมึงเนี่ย มึงแล้วกูไปขายอยู่โรงเรียนกูเนี่ยแซ่บ
ที่เป็นปากก็ขอบข้างนอกเพราะยังจะไหนเป็นไม่ยิ่งนั่นน่ะนะ
อย่าว่ามายิ่งเถอะ เออส่งออกเอาย้อนจากต้านรู้ไหม
มันเล่นเกมอะไรกันนะเมื่อกี้มันเล่นเกมอะไร
ติ๊กต็อก
อ๋อ
MICU
ฮะ
MICU
ไอซียูแม่มึงเสียไปสิไปเอ็มไอซียูเอิ้น ROV ROV
ถามหาแม่มึงติสนา
มึงก็อยากรู้เนาะ
เอาลูกกูก็หนักเล่นแท้
ไอ้ได้แม่มันตัว
พอ นั่งดีๆนั่งดีๆกูบอกว่าซื้อของซื้อมาไป มานั่งในต้นของเขานั่นสามก้อนสี่ก้อน120พอมาพอกี่ที่บาทกันนั่น
โอ้ยจะทุ่มผู้ชายมาสั่นเขาจะมาปาก
ถูกกว่าไทยพร้อมที่อีก
ทุ่มเขาลงไปปัญญาเขาใส่มาสั่นแต่ผู้คนในห้องมัดใส่หลายมาสั่น
ทุก ทุก
ด่าก็ต้องมานี่
สอง
บางคนเป็นคนมากมาก
สิบห้า
โอ้ยเด็กเอาเฮ็ดกินโลเด็กเอาเฮ็ดกินโล เขาหอบเอาหอบเอาตัวจริงเขาว่าเขา เฮ้ย
แม่ ตัวอะไรนี่นั่น ตัวอะไรนะ
ตัวอะไร คนขี่ตี
ตัวอะไรพ่อมึงสี่บาทมันนี้นะ
คนหรือหมากระเป๋า
พี่ ไม่กลัวเหตุ
โอ้ย ยูซื้อคนได้เป็นหมา
แม่ครับ
นี่ยังลูก
ผมมีอย่างมาสัมไพ่แม่ครับ
นี่ยังสบาย
เสื้อไพ่นั่นแหละ ผม คบกันกับฟุกนี่แม่
นี่จะบอกไปทัวร์ได้ถอย
เอา แล้วผมพักเดียวใจเดียวแม่
เอา พักเดียวใจเดียวไปไหนอีลพบุรีเนี่ยที่มันก็สบายเลยนะ
แม่บอกความจริง มันเป็นบท ผมพักกันกับฟุกไหมแม่ พักฟุกผู้เดียวพ่อพักกันเพราะโดน
ถ้าบอกเราเนี่ยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คน เป็นลูกประชาชนเอาคือเมียกันไทยกันเลยไปไหน อีสองอีสิบห้าในน้ำมันนี่
พอดีพ่อโทรตามกลับบ้านแล้วค่ะ
ไอ้นั่นพ่อมึงตายถึงพ่อเอิญ
พ่อ
ให้เฮ็ดหยังให้เฮ็ดหยัง พี่น้องทางไหนมึงตายขี่ขาเขา
ยังไม่รู้นะยังไม่ได้มาเลยมันมาแล้วหนูทำไม
นักเรียนพ่อแม่หนาถามว่ายากูอีก เฮ้ยเราก็แสดงกันสื่อสุดพันสองพันใช่ไหมนี่
ของสีฟุก ได้เมื่อแม่บอกหักเข้าหน่อย
อารมณ์กูเสียแล้ววันนี้
ขอลองเพลงหน่อยฟังหน่อยดิ
มาลองเพลงหาพ่อหาแม่ไม่นี่ดิ กูได้ซึ้งแล้วมึงเนี่ยนี่
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตะวัน เรื่องรายวันวานโยนทิ้งไป ได้แค่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้า เต้าหวานเต้าหวานพ่อแม่มึงยังเอก
เอาเต้า แม่
เอาวันมาได้แล้วซื้อมากันสิมาได้
เอามาซ่อมมากูไม่เกิดแม่
ขากูทนขากูทนมันหนาว
ผมส่งสูงคือแต่เนาะ ให้พูดแล้วแม่เจ้าผู้สูงทั้งสี่เนี่ย
ไปกันกูยิ่งสูงมาได้
เจ้ามากี่ฟุก
อีสี่ปากมึงนี่เนี่ย
เอาเขากินเราอะไรดิแม่
คนหลายๆมึงหูหลายๆคนเป็นบ่
เอาอะไรดิแม่
กูไม่ได้มามัน
เอา
กูจะถามกันมึงมีอะไรมึงมากูมึงมาไม่ได้อย่าง
มาตัววันเขาวันเขากันเอา
เฮ้ยเอาวนกูก็ไม่หีตัว
ยอมไม่หีถั่ว
เนี่ย
แกสมองเพื่อเสียขนาด
ในบัตรมึงบอกคำลามกกับงามึง
เอาข้อจริงไหมแม่
มึงทีใส่มึงนี่ไปเลยเขาผิดไปให้ดิ
เอา
ลูกเขามาดีบอกท่านจานย่างดี เมียสองเมียสาม นี่กูเอาครับก็นี่นะ
เป็นยังเจคือส่งจงแห้งแท้
สูเดี๋ยวลูก
เอ๊ะมึงเกิดมึงขึ้นมาเหรอซี ไปแล้วคุณฮอดคุณแล้ว
ไม่ก็เถียง
ไปเพิ่นติลูกมึงไงล่ะจงไม่เขาเฮ็ดหยังภาษาผู้ชายผู้ชายเขามากันซื้อไหม
มันผิดประเภทผู้ชายผู้ชายจะเอากันบ่ได้
เอาสิตั้งไหนสัน
เอาเมียตัว
เจ้าได้หยังสนะ
ผัว
เจ้าคือบ่งามแต่เอาสีแต่คือบ่งามกับเรากันเดียวแต่เอา
เดี๋ยวเขาเกิดว่าเงินไฟดูดกู อันตรายในเวทีอันนี้กันเลย
หน้าไม่ขาดเลยเป็นตะกับเขาเขาเสียแม่งกับเรากันเดียวแต่เอา
ก็เราหนาพัดเราก็มือผิดพัดนี่
กับหัวอยู่ดอกเอาเมื่อผัดกันเต้นหนังงามๆเป็นแม่ค้าเนาะ
วันนี้มันพอการที่เขาเล่นน่ะ
มาที่ไหนล่ะ
อาจารย์ค่าเรื่องการข้างในเด้อเพราะว่าแต่กันนี้ไปขายของเงิน แต่เขาไปเป็นคนเมืองเลยเป็นเมืองร้านค้าเมืองเลย ผู้จัดการใส่เงิน3 หมื่นขึ้นไปแล้วนี่
อันนั้นเลยติ
กูอย่างนี้หนังสัตว์ล่ะ
แม่ค้านี่จะขายของว่าลงท่านมาหลายแห่งเดี๋ยวมือนี่
ขอบคุณเขาท่านคือกันค่ะ
เป็นยังไง
ปากแกงโง่สีขาวสะอาดหวาน
แซ่บที่นี่ติ
โอ้ยกูจำหกไว้ตัวลนหก อยากจะไปบุญแล้วรถก็จะมาเต็มหมด
ไปนะไปบ้างโลกบ้างเต้าเนี่ยไปเขาไปฮอดไก่รถติเอาสู้ๆจังหวัดเนี่ยพี่น้องครับ
เป็นห่วงประชาชนนะคะ
เป็นอย่างนี้
พวกที่นั่งใต้กบการระวังนะคะ
เป็นยังอ่ะ
คุยกับการกระแสผ่าน
โอ้ย ขอบคุณลุงแง่ใจพี่น้องครับมื่อนี้ครับขอเป็นความสุขกับพี่น้องเล็กๆพี่น้องจากระเบียบวาทะศิลป์ครับมืออื่นผู้ใดบ่เมยบ่หลาด